วันนี้ผู้คนเยอะมากครับผม ผู้คนคึกคักครับผมใกล้ตรุษจีนแล้ว มาจับจ่ายตลาดนะครับ ปกติลุงแอ๊กจะมานี่ห้าโมงกว่าแล้วครับห้าโมงเช้าแล้ว คนก็จะเบาบางนะครับ นี่ยังเต็มตลาดอยู่เลยครับ โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงครับ น่าจะเป็นวันจ่ายนะครับนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ยำครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กทำยำก่อนนะครับ อาชีพหลักลุงแอ๊กนะครับ ขายยำครับผม อ่าลูกค้าสั่งยำมาม่าครับผม ใส่ลงไป ปิดฝาไว้ก่อนครับ อืมทำมือเดียวก็ลำบากหน่อยครับผม ถ่ายมือนึง อ่ะ เดี๋ยวลุงแอ๊กใส่เครื่องก่อนนะครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ ใส่พริกลงไปครับผม เผ็ดกลางไม่เผ็ดมากครับผม เครื่องแรกมีห้าหกอย่างครับ อันนี้จะเป็นหมูยอครับผมใส่ลงไป ดูนะครับลุงแอ๊กทำขายชามละสี่สิบบาทนะครับ อ่าลูกชิ้นปลาครับผม ลูกชิ้นปลานี่ก็อร่อยนะครับ หมูยอก็อร่อย หมูยอใช้หมูยอหัวเราะนะครับ แป้งน้อยอร่อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นคางปลาหมึกครับผม ใส่ลงไปสอง สาม สี่ชิ้นครับ ประมาณสี่ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นหมูสับ หมูสับนี่เป็นหมูหมักนะครับ นี่ครับ เป็นหมูหมัก หมักมาแล้ว แล้วลุงแอ๊กก็เอามาลวกนะครับ ลุงแอ๊กจะลวกของไว้เลยนะครับ เพราะบางทีลุงแอ๊กทำไม่ทันครับผม เวลาลูกค้าเข้ามาเยอะๆจะมัวมาลวกที่ต่อที่ไม่ได้นะครับ ยิ่งไปขายที่โรงเรียนนะครับ ตอนเย็นๆสักสามสี่โมงเย็นนะครับ โอ้โหทำแทบไม่ทันเลยครับ เด็กนักเรียนออกมาพร้อมกันครับผม นักเรียนชอบกินครับยำมาม่า ยำเส้นแก้วอย่างเงี้ย ชอบมากครับ เด็กนักเรียน โอเคครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กยำก่อนนะครับ น้ำปลาครับผม มะนาวครับ ครับผมยำวุ้นเส้นนะ น้ำเชื่อมครับผม เสร็จแล้วก็รอเส้นสุกนะครับ อ่าเส้นก็ได้แล้วครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นครับผม เสร็จเรียบร้อยครับยำวุ้นเส้นนะครับ นี่แหละครับคืออาชีพหลักของลุงเอ็กพาแซ่บนะครับนี่ครับ ขายยำครับผมไวๆมาม่าวุ้นเส้นเส้นแก้วใส่ได้ทุกอย่างสี่สิบบาทครับผมมีเล็บมือนางด้วยนะครับ อ่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์ลุงเอ็กก็หยุดนะครับไปรับจ็อบตัดหญ้าบ้างทำปลาเกลือบ้างทำปลาดุกฟูบ้างนะครับทำกับข้าวส่งบ้างทำทุกอย่างครับผมสู้กันไปชีวิตโลกนี้ไม่สู้อยู่ไม่ได้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับผม